ว่าคาว่ากรอบเพชรย่าโยมบริษัทเป็นของที่มีความสําคัญมากนอกจากจะป้องกันคุณผีคุณคนแล้วถ้าว่าทุกคนปฏิบัติได้อย่างเคร่งครัดจะป้องกันได้ทุกอย่างอันตรายจะมีกับท่านได้แต่ทุกคนจะไม่มีอันตรายทั้งนี้พ่อเลยเพราะว่าทุกอย่างถ้ามากระทบกัะทงางเข้า ทุกคนจำได้อความรู้สึกว่ามันก็ทบเบาๆสิ่งที่ปรากฏชัดมาแล้วก็มีสองอย่างคนที่มานั่งที่นี่หลายคนประสบมาแล้วนั่นก็คือว่าน้ำมันชาตรีกับมิดหมอมิดหมอก็ไปมิดหมอชาตรีคำว่าชาตรีนี่มีกำลังเหมือคง,งพัน ในสมัยโบราณทานเรียกว่าโคกระพันชาตรีคำว่าชาตรีในหนึ่งท่านเรียกว่าลูกเบาแ้้กระทบกระทังอะไรเข้าดําหนักจะมีความรู้สึกมอนของเบาๆอยากก่างกระีหลายคนอย่างที่ดรัญญาเรียกวกีนนี้เธอถูกรถชนกระเด็นไปประมาณสามวาไม่มีความรู้สึกอะไรเลย แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งเห็นหนังสือมาแจ้งให้ทราบว่าเธอนั่งรถขีม่มันนั่งรถมอเตอร์ไซค์ไปมีรถมาชนเธอรถขาดสองท่อนล้อด,ด้านหน้าวิ่ไปทางล้อดานหลังวิ่ไปทางรถล้มเธอก็ลุกขึ้นปัดฝุน่นแล้วก็เดินท้วปากแล้วก็ตำรวจมาถามว่าศพอยู่ที่ไหนเธอบอกศพก็คือผมเอง นี่เป็นนี่นี่เป็น,เป,น,เ,ปนเป็นตัวอย่างเบื้องต้นนะตอนนี้อันตรายต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับท่านแต่ว่ายัางต่อเพศที่บรรดาท่านบริษัทต,ต้องปฏิบัติให้เคร่งครัดคืนหนึ่งทุกคนเวลากลางคืนจะต้องสวดจิตวิโสๆๆทุกคืนเวลาสวดจิตวิโสต,ต้องถึงพระพุทธเจ้าท่านเพราะเวลามาเป่าจริงๆอาตมาไม่ได้เป่า พระเจ้าท่่นป่าวระการที่สองถ้าจะใช้ขอทุกอย่างจะเป็นมิตรชาตรีก็ดีนํำมันชาตรีก็ดีพระก็ดีพระทั้งหมดก็เป็นชาตรีเหมือนกันให้ปลุกด้วยคาถาที่ว่าอิทิฤิธิพุทธานิมิตังขอเดชะเดชังขอเดเดชะจะมาเป็นที่พึ่งกับม่อุณิเถิด คาถาที่จะขอได้จากพระที่แจกของด้านหน้าโน้นนะแล้วก็การเป่าคราวนี้จะทำเป็นสองตอน้วยกันในตอนแรกจะเป่าคาถายันกอเพชรเพื่อเป็นการคุ้มครองวันบรรดาเทพริษัทตอนที่สองจะเป่าคาถามหาลาบคำว่ามหาลาบหมายความว่าท่านจะมีลาบอยู่เสมอ ขอให้ทุกคนถ้ายังไม่ได้กระถามหาลาภที่จะกระถาเงินล้านไปขอที่พระได้ถ้าถาเงินล้านแล้วกระถามหาลาภนี่ให้เสเกตด,ดูแลลงคืนท,ท่านบูชาพระท่านว่าคาถานี่กี่จบ <c oughs> สมมติว่าสามจบห้าจบเจ็ดจบเป็นต้นล้วเก้าจบก็ตามเ <c oughs> วลาท่านจะหยิบสตังค์ที่ท่านเก็บไว้ ให้เมือหยิบสตางค์ยาเพิ่งนำออกมาว่าคาถาตามจากที่ท่านบูชาท่านนำเงินออกมานับถ้ามันเหลือจะต้องเก็บเวลาเก็บเราะว่าเท่านั้นถ้าทำอย่างนี้ทุกคนจะมีเงินไม่ขาดตัวถ้าจิตเป็นชานจะมีความนำ่นดรยมากอน,นีนด็กเตอร์ปรัญญาประกาศไปกินบอกว่าคาถายันกรอบเพรนี่ได้มาจากครูของพระหลวง วันนี้ขอพูดยาวหน่อยนะอาตมาก็ไม่สบายมันเป็นโรคเกาต์โรคขาปวดมากแล้วตอนเช้าที่แถมแม่เป็นไข้จับสัญญ่นี้ด้วยถ้าพูดไม่ค่อยใช่ก็ขออภัยด้วยค <c oughs> าถายันต์่อเพรตังพ่อปานเรียนจารพ่อแจงอาจารย์แจงจากสัพพตโกฏไทยเพราะว่าเป็นคาถายัน์พระน้อยชายสงคราม เวลาเขาจะออกสงครามเขาเอาไว้เหนือจันยันมหาวิยัยทนวิชาัยสงครามนี่ตอนต่อมาตอนที่ก่อนที่อาจารย์แจงจะตายสองปี่านก็มาขอยืมกระถาไปจากพระปานท่านมบแล้วเมื่อนําไปแล้วไปชาท่านก็นตายแต่ก่อนจะตายท่านก็นเขียนไว้บ่สาสั่งเมียไว้ว่า,วาถ้าใครจะเอากระถาบทนี้ ให้นำดาบสองเล่มคู่กับยันนี้ออกไปยืนกลางลูชันแล้วก็รำดาบถ้ามีเสียงฟ้าผ่าลงไปให้นำไปได้ก็ปรากฏว่ามีพระหลายองค์ที่อยากจะได้คาถาบทน,นี้ก็ต่างคนก็ต่างไปรำเงือแตกเงือ <c oughs> แ,แต่ไม่ได้เมื่อตมาราประบวิแล้ว ก็คิดว่าคาถาบทนี้เป็นสมบัติของหลวงพ่อเราหลวงพ่อปานเราก็ควรจะได้ก็ไปกับท่านเษีอีสององค์มปเพื่อนกันไปขอคาถาบทนี้เมียจันแจงอนุสือมาให้ดูท่านบอกท่านสั่งบอกว่าถ้าหากว่าท่านสามารถจะเอาดับนี่ดาบนี้ไปรำถ้ามีเสียงฟ้าผ่าลงมาจึงจะได้ ก็นึกในใจว่าเราเป็นพระมันก็ไม่น่าจะรำได้ก็เลยเข้าไปจุดทูปจุดทีขออธิษฐานว่าหากว่ายันกอาเพทที่ควรจะเข้าไปเจ้าไม่เวลาถือดบาบไปที่นาชานไม่ต้องรำให้มีเสียงฟ้าผ่าลงมาทันทีถ้าดาบนี้ไม่สมควรเข้าไปเจ้าเมื่อเดินไปกลาง้าชานก็ไม่มีเสียงฟ้าผ่าก็จะไม่เอา ผลที่จะพึงได้คือว่าเมื่อนำดาบที่ออกไปแล้วกลางางกลา,างแจ้งการตุชาเสียงฟ้าผ่าดังสนั่นก็ไปไม่ต้องรำเคยได้มาส <c oughs> ั้นบรรดาญ,ญาจองพุทธศาหลายโดยทนหน้าถ้าหาว่าท่านรักษายานก็เพชรอย่างอ่อนคำว่าอย่างอ่อนคือว่ารักษาศษินสองข้อคือก็อหนึ่งอธินาทาน อย่าลักอย่าขโมยอย่าปล้นอย่าย่งชิงเขาข้อที่สองไม่ดื่มสุราดืมเบียร์ในเวลานี้เขาทำบุญต่างๆเขาใช้สุราดืมเบียร์ไปพื้นฐานถ้าเขาเลี่ยงเป็นพิธีกรรมมาเกินไปินเป็นพิธีไม่มามายอย่างนี้ใช้ได้ถ้ารักษาอย่างได้อย่างเข้มข้นคือขึ้นชื่อว่าสินห้าทั้งหมดเราจะไม่ยอมละเมิด หรือว่าบางข้ออาจจะต้องละเมิดแต่สินสองข้อเราไม่ยอมขาดก็คืออันหนึ่งอธินาทานสองสุราเมเบสุนชาจารย์แม้แต่งานวิธีเราก็ไม่กินกินโซดาแทนอย่างนี้ขอรับรองผลว่าไม่ใช่เฉพาะคุณผีคุณคนคุณใสเมื่อกี้ที่ดรพยาอธิบายให้ฟังตามคำแนะนำของรับาล แต่ขณะที่ดอ,อรปัญญาให้คำแนะนำพระพุทธเจ้าองปถบทุนธรรมมาบอกว่าการทุกอย่างไม่ใช่เฉพาะคนผีคนคนทุกอย่างที่มันจะมีอันตรายเกิดขึ้นอันตรายจะเกิดขึ้นกับเราได้แต่อันตรายกับเราจะไม่มีอย่างกับคนที่ถูกรถชนกันเด้นค่สามสี่วาร์ถ้ามีแค่ช้ำนิดหน่อยคนคิดว่าตายอย่างกับคนที่เขานั่งรถ มันจะใส่ไปถูกชนล้อหลุดจนสองข้างทดล้มเขาลุกขมาเอามือปัดฝุ่นแล้วก็เดินผิวปากตำรวจมาถามว่าสพอยูที่ไหนอบอกศพคือผมเองแล้วก็มีรายหนึ่งอยู่ไม่ไกลอยู่บ้านทงนานี่เองเจล้างปืนล่างปืนเสร็จแล้วลุกขึ้นลาไไ้ ตอนนี้ลูกสาวเพื่อนที่เวดมอมอ,มอนยมนะลูกสาวถามว่ากรสุนมีไหมแม่ลืมไปบอกไม่มีลูกสาวก็เลยลองเอานกสับเพื่อนก็ลั่นปังไปโดนแม่โดนข้างหลังมันน่าจะตายแต่แม่มีความรู้สึกว่ามีทอดอะไรเล็กๆมาถูกหลังเท่านั้นเองอันใดไม่มีนี่น้ำมันชาตีนะเป็นว่าน้ำมันชาตีก็ดี มิดหมอชาตีก็ดีให้ทุกคนติดตัวไว้ก็จงอย่าลืมว่าตอนเช้าให้ปลุกด้วกระถาอิทิลิธิพุทธานิมิตังเพราะเดชะเดชังเพราะเดดชะจงมาเป็นที่พว่กันแม่เอาอเนี่เถิดวลก่อนจะเดินทางที่จะไปไหนให้ภาวนาว่าพุทโธให้ใจเข้านึกว่าพุทธ ให้ใจออกด้วยบทสักสามครั้งถ้าเกินน้ำลายไปครั้งหนึ่ง <c oughs> น้อนก็ะบายอีกสามครั้งน้ำเกินน้ำลายไปครั้งหนึ่งไรอีกสามครั้งเกินน้ำลายไปครั้งหนึ่งถ้าอย่างนี้แล้วก็วันนั้นทัางวาอันตรายจะไม่มีกระท่านเวลาจะว่ากระถาพุทโธก็ดีที่ิโสก็ดีที่ทีทท่ก็ดีให้นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นประธานถ้านึกถึงพระปานเป็นที่สุด วันนี้จะทำเป็นสองอย่างนะอันดับแรกจะเป็นกระถาใย,ยกราฟเพชรอันดับที่สองจะเป็นกระถามหาลาบให้ท่านนึกถึงสตังในกระเป๋าของท่านนึกถึงสตังในที่เก็บที่บ้านนึกถึงตัวจะเองด้วยว่าคอยมีลาบสักการะสนุยไปเวลาสตังไปถึงบ้านไปเก็บสตังอย่าลืมว่าเวลาท่านสวดมนต์กลางคืนกี่จบ ว่ากระถาเงินล้านทั้งจบนะว่าระมุชากี่จบถือว่าสามจบเอาเงินเข้าไปวางแล้วอย่าเพิ่งเจะปล่อยมือถือไว้ก่อนว่าระถาสามจบแล้วปล่อยมือเวลาจะใช้เอามือจับตตังจะเพิ่งนําออกมาว่าระถาสามจบแล้วนําออกมามานับตามที่เราต้องการจะใช้ถ้าเหลือเข้าไปเก็บว่าสามจบ ถ้าทำอย่างนี้ทุกคนให้ภาษีเ็เปอร์ซนี่ยไม่หนักใจพญายาจโยมภาษีะมงเพิ่มนะเน่มจ็ดปอร์ซนไม่หนักใจหรอกเรามีเงินมากกว่าเป็นว่าเรามีเงินไม่ขาดสายตอนนี้ไปพญายาโยนทั้งหลายตั้งใจสมาทานสินห้าถ้าสมา,า,มา,มาทานมรรมฐาน